หลายคนเชื่อว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้สองทวีปมาเจอกันใช่ไหมใช่ครับ หลายคนเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าก็มีฝั่งที่ไม่เชื่ออย่างนั้นอยู่จำนวนมากเช่นกัน จริง ๆ แล้วเขาเป็นใครกันแน่ ใช่นักสำรวจที่ได้รับการยกย่องเหมือนอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ผู้เสพติดการล่าอาณานิคม ที่ไม่สนศีลธรรมความเป็นมนุษย์ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบแล้วช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระดานขาวด้วยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปราวๆ 500 ปีที่แล้ว ชาวยุโรปส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ยมีแผ่นดินอยู่ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาคิดว่าโลกแบนนะ แต่เขาเชื่อกันจริงๆว่าอีกฟากหนึ่งของทะเลเนี่ยมันไม่มีแผ่นดินอยู่จริงๆ ซึ่งการที่โคลัมบัสประกาศว่าจะเดินทางออกสำรวจไปทางทิศตะวันตก มันก็เลยเป็นเรื่องที่ตลกมากสำหรับคนที่ได้ยินแบบนั้นสันนิษฐานกันว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเกิดเมื่อราวๆคริสตศักราชปี 1451 ที่เจนัว เมืองท่าสำคัญทางการค้าของประเทศอิตาลี โดยมีพ่อของเขาเป็นชนชั้นกลาง ประกอบอาชีพทอขนสัตว์ที่เดินทางไปมาระหว่างเจนัวและซาวานาในช่วงวัยเด็กโคลัมบัสสนใจเกี่ยวกับการเดินเรือสำรวจทะเลมาก ก็เลยเริ่มศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองอย่างละเอียด ทั้งเรื่องของภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ จดหมายเหตุ ปรัชญา และศิลปะอื่นๆ ซึ่งในยุคนั้นน่ะผู้คนต่างก็แข่งกันสำรวจโลกใหม่ เหมือนกับการแข่งกันสำรวจอวกาศในตอนนี้แหละครับโคลัมบัสมีไอดอลเป็นมาโคโปโลและเซอร์จอห์น ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นผู้ที่เคยเดินทางไปประเทศจีนมาแล้ว และได้เขียนบันทึกการเดินทางไว้ด้วย ซึ่งก็เป็นหนังสือเล่มโปรดของโคลัมบัส แต่ว่าเส้นทางบกสู่เมืองจีนที่ว่าเนี่ยทั้งช้าแล้วก็ลำบากมากด้วย ทำให้การค้ามีราคาแพงขึ้นไปอีกหลายเท่า และโคลัมบัสก็ไม่ได้คิดจะเดินทางไปเส้นทางนี้ด้วย ส่วนแรงจูงใจที่ทำให้ชาวยุโรปในยุคนั้นต้องพากันเดินทางออกไปยังอินเดียและคาเทหรือว่าประเทศจีนในปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่าดินแดนที่ว่านี่แหละเต็มไปด้วยสินค้าที่มีมูลค่าสูงอย่างเช่นเครื่องเทศ ผ้า ไม้ และก็อัญมณี ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าการเดินทางโดยทางบกเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายใช่ปะบวกกับต้องใช้เวลานานด้วย ซึ่งก็เป็นธรรมดาที่ไม่มีใครนิยมใช้เส้นทางนี้ ก็เลยทำให้นักสำรวจเกือบทั้งหมดจำเป็นต้องใช้การเดินเรือออกสำรวจแทน ซึ่งก็ต้องเดินเรืออ้อมผ่านทวีปแอฟริกา เพื่อไปยังอินเดียมุ่งไปทางตะวันออก แต่เส้นทางนี้ก็ยังไม่เคยมีใครทำสำเร็จ เพราะว่าในการเดินทางเนี่ยต้องอ้อมแหลมแห่งพายุ หรือที่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นแหลมกูดโฮปเนี่ยที่เต็มไปด้วยพายุปั่นป่วนอยู่ทางทิศใต้ของทวีปแอฟริกานั่นเอง แต่จากการศึกษาอย่างหนักของเขาเนี่ยบวกกับความรู้และประสบการณ์ทั้งหมด ก็เลยทำให้มั่นใจว่าเขานี่แหละสามารถเดินทางไปยังอินเดียได้ โดยการเดินเรือไปทางทิศตะวันตกข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปและเขาก็ได้วางแผนการเดินทางใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันก็ต่างจากนักสำรวจทั่วไปโดยสิ้นเชิง และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็แผนการเดินเรือของเขาเนี่ย แต่จะขาดก็อีกแค่ทุนจำนวนมากที่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทางออกสำรวจ ซึ่งโคลัมบัสเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งโปรตุเกสเพื่อขอเป็นองค์อุปถัมภ์ในการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งในเวลานั้นน่ะกษัตริย์แห่งโปรตุเกสก็คือพระเจ้าจอห์นที่2ซึ่งก็กำลังขยายอาณานิคมเพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปยังดินแดนใหม่ๆอยู่พอดี แต่ว่าในตอนนั้นน่ะไม่ใช่มีแค่โคลัมบัสคนเดียวไงที่ได้เข้าไปเสนอแผนการเดินเรือเพื่อค้นหาแผ่นดินใหม่ และด้วยความที่แผนที่การเดินเรือของโคลัมบัสเนี่ยมันช่างแตกต่างไปจากคนอื่นซะเหลือเกิน พอจะเดากันได้ใช่ไหมครับว่าผลจะเป็นยังไง ใช่ครับ หลังจากที่พระองค์และคณะราชสภา อ่านแผนการเดินเรือของโคลัมบัสไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อเลยว่าแผนการเดินเรือแบบนี้มันจะเป็นไปได้ก็เลยถูกปฏิเสธไปซึ่งก็ทำให้โคลัมบัสเสียใจมากแถมในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยภรรยาของเขาก็เสียชีวิตลงไปอย่างกระทันหันด้วยหลังจากนั้นโคลัมบัสกับลูกชายวัย5 ขวบของเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาญาติที่เมืองอัวบาเมืองท่าแห่งหนึ่งของประเทศสเปนซึ่งระหว่างที่อยู่ที่นี่เนี่ยโคลัมบัสก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดนะเขาพยายามหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดด้วยการศึกษางานด้านจักรวาลวิทยาเปรียบเทียบแผนที่ทางภูมิศาสตร์จากหนังสือหลายๆเล่มและก็มองหาแหล่งเงินทุนเพื่อมาสนับสนุนแผนการเดินทางของเขาจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากษัตริย์สเปนได้สำเร็จซึ่งก็เป็นจังหวะดีที่สเปนเนี่ยเพิ่งได้รับชัยชนะจากการขับไล่ชนชาติมัวออกจากประเทศไปด้วยแต่ว่าในการเสนอแผนการเดินเรือครั้งแรกเนี่ยโคลัมบัสก็ถูกปฏิเสธซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ถูกพระเจ้าจอห์นที่2ปฏิเสธไปนั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้โคลัมบัสตื้อกษัตริย์สเปนจนสำเร็จในวันที่ 19 เมษายน ปีคริสตศักราช 1492 พระเจ้าเฟอร์ดินานด์และพระนางอิซาเบลลาก็ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้โคลัมบัสเป็นขุนนางแห่งเมืองกัสติยาพ่วงตำแหน่งนายพลเรือและพระราชทานเรือ3ลำพร้อมกับลูกเรือให้แก่โคลัมบัสซึ่งโคลัมบัสเนี่ยก็ได้ให้สัญญาว่าจะเอาทองและความมั่งคั่งกลับมาสเปนให้ได้หลายเดือนต่อมาเมื่อทุกอย่างพร้อมพลบค่ำของวันศุกร์ที่ 3 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1492 เรือทั้ง 3 ลำก็ออกจากท่าเล็กๆในเขตปาโลสเดลาฟอนเตล่าไปพร้อมกับลูกเรืออีกประมาณ 90 คน ซึ่งก็จะมีทั้งคนใกล้ชิดโคลัมบัส บุคคลในราชสำนัก ผู้ควบคุมการเดินทาง เจ้าหน้าที่ติดอาวุธ คนเขียนบันทึกการเดินทาง ล่ามประจำเรือ แล้วก็ชาวยิวอีกราวๆ 30 คน ซึ่งก็เป็นชาวยิวที่แอบขึ้นเรือมา เพราะว่าต้องการหนีออกจากการถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนานั่นเองการเดินทางของโคลัมบัสได้เริ่มขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นน่ะก็ยังไม่เคยมีชาวยุโรปคนไหนเลยที่เดินทางเกิน 10 วัน โดยที่ไม่เห็นพื้นดินหรือเกาะเลย แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ของโคลัมบัสเนี่ยพวกเขาออกเดินทางมาได้ 40 กว่าวันแล้ว โดยที่ไม่เห็นเกาะหรือแผ่นดินเลย ฟังดูเท่ใช่ปะแต่ว่าลองคิดถึงสภาพจิตใจของลูกเรือที่เดินทางมาด้วยกับเขาสิครับว่าพวกเขาสิ้นหวังขนาดไหน และอีกอย่างนอกจากโคลัมบัสแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่การเดินเรือเลย เพราะว่าโคลัมบัสไม่ยอมบอกใครผ่านไปวันแล้ววันเล่าขบวนเรือของโคลัมบัสก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเข้าใกล้เกาะหรือว่าแผ่นดินเลยเสบียงอาหารเนี่ยก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วใต้ท้องเรือสถานการณ์เริ่มตึงเครียดลูกเรือทุกคนอ่อนล้าและเครียดมากมีเค้าว่าจะลุกฮือยึดเรือหลายครั้งเพราะว่าพวกลูกเรือเนี่ยเริ่มหมดความน่าเชื่อถือในตัวโคลัมบัสแล้วไงก็เลยบังคับให้โคลัมบัสหันหัวเรือกลับสเปนแต่ว่าโคลัมบัสขอเวลากับลูกเรือเพิ่มอีก3วันเป็นครั้งสุดท้ายและในที่สุดโคลัมบัสกับลูกเรือก็เริ่มสังเกตเห็นนกที่กำลังโฉบเหยื่อในทะเลแล้วก็มีเศษกิ่งไม้ลอยอยู่บนผิวน้ำซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าใกล้ๆเนี่ยมีแผ่นดินหรือว่าเกาะอยู่นั่นเองและเมื่อครบกำหนด3วันพอดีซึ่งตรงกับวันที่11ตุลาคมยามบนหอคอยเริ่มสังเกตเห็นฝั่งอยู่ห่างออกไปประมาณ10กิโลเมตรซึ่งก็ทำให้โคลัมบัสรอดจากการถูกยึดเรือได้พอดีลูกเรือทุกคนโห่ร้องด้วยความดีใจกันและเช้ามืดของวันถัดไปพวกเขาก็ได้ขึ้นฝั่งด้วยเรือเล็กพร้อมกับอาวุธและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือธงที่มีสัญลักษณ์ของกษัตริย์สเปนซึ่งก็แสดงถึงการครอบครองโลกใหม่ของสเปนแล้วโคลัมบัสยังเชื่ออีกว่าเขานี่แหละคือคนแรกที่มาเหยียบแผ่นดินนี้แล้วก็ตั้งชื่อว่า ซานซัลวาดอร์แต่หารู้ไหมว่าแท้ที่จริงแล้วดินแดนที่นี่ก็คือบาฮามาสหรือทวีปอเมริกานั่นเองไม่ใช่ดินแดนตะวันออกไกลอย่างที่พวกเขาเข้าใจซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกอย่างจบลงด้วยดีจากการค้นพบโลกใหม่ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสใช่ปะแต่ว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับเกาะแรกที่โคลัมบัสมาพบเนี่ยก็เป็นเกาะที่ธรรมดามากมีทรัพยากรให้เก็บเกี่ยวน้อยโคลัมบัสก็เลยพาลูกเรือออกเดินทางไปเรื่อยๆจากเกาะหนึ่งไปยังอีกเกาะหนึ่งเพื่อตามหาเกาะที่มีทรัพยากรเพียงพอสำหรับการตั้งอาณานิคมจนในที่สุดก็เจอเกาะที่ต้องการแล้วก็ตั้งชื่อว่าเกาะฮิสปานิโอลาปัจจุบันคือประเทศเฮติและโดมินิกันซึ่งที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากมีทั้งชายฝั่งมีแม่น้ำใหญ่แล้วก็เทือกเขาจำนวนมากแต่ว่าที่นี่ก็มีคนอาศัยอยู่ก่อนแล้วกว่า 100,000 คนพวกเขาก็คือชาวไทโนแต่สำหรับโคลัมบัสเนี่ยคิดว่าที่นี่คืออินเดียไงก็เลยเรียกชาวไทโนว่าชาวอินเดียนเมื่อทั้งสองฝ่ายมาเจอกันชาวไทโนก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเพราะว่าคิดว่าพวกโคลัมบัสคือพระเจ้ามาจากทะเลโคลัมบัสสังเกตว่าอาวุธของพวกเขาเนี่ยทันสมัยกว่าชนพื้นเมืองไงก็เลยเริ่มจับชนพื้นเมืองเป็นนักโทษและยึดเกาะพร้อมกับช่วงชิงทองและทรัพยากรจากชนพื้นเมืองไม่นานก็ได้สิ่งที่ต้องการเต็มลำเรือโคลัมบัสก็เลยทิ้งลูกเรือไว้ดูแลที่นี่ประมาณ30คนก่อนที่จะเดินทางกลับสเปนพร้อมกับทรัพย์สินมหาศาลเพื่อนำไปถวายแก่กษัตริย์สเปนโคลัมบัสรู้ดีว่าเขาต้องรีบเดินทางกลับไปยังเกาะให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าปล่อยเวลาไว้นานเนี่ยก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่ทองคำและทรัพยากรต่างๆเนี่ยจะตกเป็นของคนอื่นเขาก็เลยใช้เวลาเพียงแค่6เดือนในการจัดหาเรือ17ลำซึ่งก็ถือว่าเร็วมากในสมัยนั้นแล้วก็รีบออกเดินทางไปยังโลกใหม่ที่เขาสำรวจทิ้งไว้แต่ว่าวัตถุประสงค์ของการเดินทางไปในครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางออกสำรวจแต่อย่างใดหากแต่เป็นการเดินทางไปเพื่อสร้างอาณานิคมถาวรแทนในการเดินทางครั้งนี้ของเขาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 23 วันพร้อมกับความหวังว่าจะมาเจอลูกเรือทั้ง 30 คนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ก่อนแล้วแต่ว่าตลอดแนวชายฝั่งที่มาถึงเนี่ยทั้งมืดและเงียบมากโคลัมบัสก็เลยรอจนเช้าก็พบว่าแคมป์ของเขาถูกทำลายและลูกเรือก็ถูกฆ่าตายจนหมดเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าการสร้างอาณานิคมที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายโคลัมบัสก็เลยพากองเรือของเขาเนี่ยไปทางทิศตะวันออกของเกาะอีกประมาณ70ไมล์เพื่อเปลี่ยนทำเลที่ตั้งให้เหมาะสมที่จะสร้างเมืองเลี้ยงดูผู้คนและที่สำคัญคือต้องป้องกันตัวเองได้ด้วยที่นี่เขาก็เลยตั้งชื่อเมืองว่าลาอิซาเบลาซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองร้างซึ่งในทำเลตรงนี้เป็นเหมือนกับดักเพราะว่าน้ำจืดหายากมากแถมยังมีช่องรับลมพายุด้วยและแม่น้ำรอบๆก็ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคร้ายแรงด้วยหลังจากที่อยู่อย่างทรมานมาสักพักชาวอาณานิคมเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจกับความเป็นอยู่ที่ยากลำบากโคลัมบัสก็เลยตัดสินใจพาชาวอาณานิคมเนี่ยเดินทางย้ายเข้าไปยังใจกลางเกาะที่เป็นแหล่งทองบริเวณนี้เรียกว่าซีบาลซึ่งการย้ายเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยทำให้ชนพื้นเมืองไม่พอใจเป็นอย่างมากพวกเขารู้ว่าชาวสเปนเนี่ยไม่ได้มาดีและตั้งใจจะมาตั้งหลักปักฐานอยู่บนเกาะและอีกอย่างพวกสเปนเนี่ยก็ไม่ใช่พระเจ้าเหมือนที่เขาคิดไว้ด้วยเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่โลภมากเท่านั้น ชาวไทโนเริ่มลุกขึ้นต่อต้านทำให้เกิดสงครามทั้งสองฝ่ายสู้รบกันจนทำให้มีคนตายเป็นจำนวนมากด้วยความโหดเหี้ยมและอาวุธที่ทันสมัยกว่าเนี่ยทำให้โคลัมบัสเอาชนะชาวไทโนได้อย่างไม่ยากนักพวกเขาจับชาวไทโนมาเป็นทาสรับใช้ให้สร้างเมืองใหม่ที่ซิบาวเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อที่นี่ว่าคอนเซปชองเดลาเวกาซึ่งเป็นแหล่งทองที่ร่ำรวยที่สุดในคาริบเบียนทำให้เหล่าชนชั้นสูงที่ติดตามโคลัมบัสมาด้วยเนี่ยตัดสินใจตั้งรกรากอยู่ที่นี่อย่างถาวรซึ่งก่อนหน้านี้ชนพื้นเมืองสะสมทองจากการเก็บเศษทองคำที่ไหลมาตามน้ำใช่ปะแต่ว่าเศษทองคำเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวสเปนครับพวกเขาอยากได้ทุกอย่างที่เก็บเกี่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นทองคำก้อนแร่ทองคำหรือแม้กระทั่งผงทองคำโดยใช้ให้ชาวไทโนเนี่ยมาเป็นแรงงานเหมืองทองไม่นานโคลัมบัสก็ถลุงทองไปเกือบหมดแล้วก็มั่นใจว่าเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมั่นคงพอที่จะไม่ให้ชนพื้นเมืองลุกฮือได้อีกครั้งโคลัมบัสก็เลยเดินทางกลับสเปนในเดือนมีนาคมปี 1496 พร้อมกับทองคำจำนวนมหาศาลและ2ปีต่อมาโคลัมบัสก็กลับมาที่เมืองของเขาอีกครั้งแต่วัตถุประสงค์การมาในครั้งนี้คือการขยายอาณานิคมเขาล่องเรือลงไปทางใต้จนถึงเวเนซุเอลาซึ่งเป็นชาวยุโรปคนแรกที่ได้ไปเห็นทวีปอเมริกาใต้และเดินทางกลับขึ้นเหนือสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ชื่อว่าซานโตโดมิงโกซึ่งตัวโคลัมบัสเนี่ยคือผู้ปกครองของทุกเกาะบริเวณรอบๆนี้ เราจะเห็นว่าโคลัมบัสเนี่ยเป็นนักเดินทางที่เก่งกาจใช่ปะแต่ว่าเขาไม่มีทักษะทางด้านการปกครองคนเลยทุกคนบนผืนแผ่นดินนี้ต้องเชื่อฟังคำสั่งเขาคนเดียวอย่างเคร่งครัดด้วยไม่ว่าจะเป็นชาวพื้นเมืองหรือแม้กระทั่งชาวสเปนที่มาด้วยกันก็ตามไม่งั้นจะโดนลงโทษด้วยวิธีที่อำมหิตอย่างเช่นตัดหูตัดจมูกตัดนิ้วประจานในที่สาธารณะก็เลยทำให้ชาวสเปนเกือบทุกคนเนี่ยไม่พอใจอย่างมากแล้วก็ได้เขียนจดหมายส่งกลับไปบอกญาติที่อยู่สเปนเล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการปกครองอันโหดเหี้ยมอำมหิตของโคลัมบัสจนข่าวนี้โด่งดังไปถึงหูกษัตริย์สเปนจึงส่งตัวแทนของกษัตริย์ไปตรวจสอบวิกฤตนี้แล้วก็พบว่าเรื่องที่เล่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงโคลัมบัสก็เลยถูกจับเป็นนักโทษในดินแดนของตัวเองแล้วก็ถูกส่งตัวกลับสเปนในฐานะอาชญากรโคลัมบัสขอร้องต่อกษัตริย์สเปนในการขอโอกาสเดินเรือเพื่อแสวงหาโลกใหม่อีกครั้งจนในที่สุดก็ได้รับการอภัยโทษแต่ว่าครั้งนี้สิ่งที่เขาจะได้ไปด้วยก็คือเรือเก่าลำเล็กพร้อมกับลูกเรือที่ไม่มีประสบการณ์และสิ่งที่เขาจะไม่ได้อีกต่อไปก็คือส่วนแบ่งทั้งหมดที่เขาเคยได้จากการค้นพบโลกใหม่ของเขาซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำมากสำหรับเขาแต่ก็แลกมาด้วยอิสรภาพก็ถือว่าคุ้มครับในการเดินทางครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 4 ของเขา แน่นอนว่าประสบการณ์เดินเรือของเขาเนี่ยทำให้ใช้เวลาข้ามแอตแลนติกเพียงแค่ 21 วันเท่านั้น แต่ว่าการเดินทางเร็วแบบนี้ก็ทำให้เขาต้องเจอกับสภาพอากาศที่สงบนิ่ง กระแสน้ำผิดปกติ แล้วก็มีเมฆก่อตัวอย่างประหลาด โคลัมบัสรู้เลยว่ามันคือสัญญาณบ่งบอกถึงมหันตภัยอย่างหนึ่งของคาริบเบียน นั่นก็คือพายุเฮอริเคน ซึ่งเขาก็รู้ดีว่ามันมีพลังทำลายล้างมากแค่ไหน เพราะว่าเขาเคยเจอมันมาแล้วตอนเดินทางครั้งที่ 2 ของเขา โคลัมบัสส่งตัวแทนถือสารไปให้โอวันโดผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองของเกาะฮิสปาโดลาเกาะที่โคลัมบัสเคยปกครองและถูกจับนั่นเองและเหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่ากษัตริย์สเปนเนี่ยสั่งห้ามโคลัมบัสขึ้นมาเหยียบเกาะนี้อีกโดยเด็ดขาดซึ่งผู้ส่งสารกลับมาพร้อมกับข่าวร้ายเพราะว่าเจ้าเมืองโอวันโดเนี่ยไม่อนุญาตให้พวกเขาขึ้นเกาะและก็ไม่เชื่อด้วยว่าจะมีพายุซึ่งก็ทำให้โคลัมบัสเนี่ยโมโหมากและมีอย่างเดียวที่อาจจะทำให้พวกเขารอดจากพายุครั้งนี้ได้ก็คือทักษะการเดินเรือที่เก่งกาจของเขาเท่านั้นโคลัมบัสคำนวณว่าเฮอริเคนเนี่ยจะพัดขึ้นไปทางเหนือของเกาะเขาก็เลยเดินเรือไปทางทิศใต้แล้วก็ทอดสมอตรงบริเวณอ่าวปิดหวังว่าจุดนี้จะช่วยป้องกันอันตรายพวกเขาได้บ้างจนพายุเฮอริเคนมาถึงมันพัดทุกสิ่งทุกอย่างกระจายไปทั่วทุกทิศเรือหลุดออกจากสมอลูกเรือหลายคนคิดว่าเขาไม่รอดแน่ๆจนในที่สุดพายุมันก็ผ่านไปโคลัมบัสและลูกเรือรอดชีวิตและเรือก็เสียหายไม่มากด้วยพวกเขากลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งส่วนเกาะฮิสปาเดล่าเนี่ยถูกพายุถล่มจนราบเรียบเรือของเกาะ29ลำจากทั้งหมด30ลำเนี่ยพังเสียหายและที่แย่กว่านั้นคือชาวอาณานิคมบนเกาะกว่า500ชีวิตถูกทะเลกลืนหายสาบสูญไปแต่ยังไงโคลัมบัสก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนเกาะอยู่ดีเขากับลูกเรือที่เหนื่อยล้าและหิวโหยต้องเดินทางออกสู่ทะเลอีกครั้งเส้นทางที่ยาวไกลในครั้งนี้เนี่ยยังไม่เคยมีชาวยุโรปคนไหนเคยไปมาก่อนยิ่งเดินทางนานเท่าไหร่ขวัญและกำลังใจของลูกเรือก็ยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆโคลัมบัสใช้วิธีเดิมเหมือนตอนเดินเรือครั้งแรกคือการโกหกลูกเรือว่าใกล้ถึงที่หมายแล้วทั้งๆที่เขาก็รู้ดีว่ามันอีกไกลจนวันที่ 7 พฤศจิกายนคริสตศักราช 1504 การเดินทางครั้งสุดท้ายของโคลัมบัสก็สิ้นสุดลงด้วยวัย 53 ปีเนี่ยโคลัมบัสเริ่มมีอาการป่วยเช่นตาทั้งสองข้างมีอาการเจ็บแสบทำให้เขาอ่านหนังสือไม่ได้เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบและก็โรคไขข้ออักเสบทำให้เขาถูกบีบให้เกษียณชีวิตการทำงานและในวันที่ 20 พฤษภาคมปีคริสตศักราช 1506 คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเสียชีวิตลงอย่างสงบที่เมืองบายาโดลิดด้วยโรคต่างๆมากมายเรื่องนี้สอนอะไรเราหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสว่าเขาเป็นวีรบุรุษนักเดินทางผู้ค้นพบทวีปอเมริกาเป็นคนแรกซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมีชนพื้นเมืองที่โคลัมบัสเรียกพวกเขาว่าชาวอินเดียนเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันก็คือชาวอินเดียแดงเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนานมากแล้วและชนพื้นเมืองที่ว่านี่แหละที่ต้องสังเวยชีวิตจนเกือบเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้กับสงครามการค้าทาสและการทำเหมืองแร่ของคนโลภมากที่ชื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสบางครั้งวีรบุรุษในยุคหนึ่งก็อาจเป็นผู้ร้ายในยุคถัดไปเมื่อความรู้ทางประวัติศาสตร์พัฒนาไปกว้างขึ้น